ช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์ถ้าไม่กดผู้หญิงคนนี้จะตกลาวาภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เย้ผู้หญิงคนนี้รอดแล้วนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องดรีมคุงด้วยนะครับผม
แฟนคลับ Official
ดูเสียงรถพี่ดิเนี่ยมีรอยร้าวด้วยนะไอ้บอยเอาไปขับเนี่ยแม่งเอ้ยรอบที่แล้วชนกับดินเนี่ยกว่าจะขับออกมาได้
น่าจะซิ่งได้
โอ้ย สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมดีมนะครับผมใครอยากมีสิทธิพิเศษมากมายกับช่องพี่ดีมแล้วมีหลายเลเวลให้เลือกก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วเราไปดูคลิปกันเลย
โหลพี่เดม
ใครวะเสียงแบบนี้ไม่ใช่ไมค์ไม่ใช่บอยไม่ใช่หวานใครวะเอ้า ใครวะเนี่ย
นี่แหละจำ ผมเองนี่ไงสไปซ์อ่ะ
อ๋อสไปซ์เด็กฝึกงานด้วย
ใช่
เออแล้วไมค์บอยหวานไปไหนกันหมดแล้ววะเนี่ย อ๋อเมื่อวานถ่ายหนังเออว่ะแล้วมานอนพักกันโอ้โหคอมก็ไม่ปิดกันเลยไมค์บอยหวาน แล้วไปไหนกันหมดแล้ววะ
จะกลับบ้านกันบ้างพี่ได้ยินเสียงสตาร์ทรถอยู่อ่ะ
อ๋อเหรอกลับไปนานยังอะ
พักหนึ่งละมั้ง
เหรอแล้วนี่มีอะไรเนี่ย ไม่กลับบ้านเราอะ
ผมจะให้พี่ดีมไปส่งตรงโรงเรียนให้หน่อยอ่ะ
ไปทำไมวะโรงเรียน
มีนัดแม่ไว้
อ๋อเออมีแต่มอไซค์นะ เอาไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะโอ้โหตื่นเลยอะไรวะ ทำไมฝูงไก่มันมาลุมอย่างเงี้ย อะไรวะเนี่ยแล้วบอยไม้หวานไม่อยู่ด้วย โอ้ยต้องฉายเดี่ยวซะละนี่เดี๋ยวหยิบอุปกรณ์ให้ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้อง ลุยเองละงานนี้เองสู้เป็นปะเนี่ย
พี่ฝึกโรงเรียนวัดอีหลินเจียม
เอาไปพูดเยอะเองอะไป มีดาบ ดาบไป อาหารพร้อมอ่ะนี่เอาไป โอ้ยเองพร้อมไหมตอนเนี้ย
อ่าถึงไม่ก็ต้องพร้อมแล้วล่ะ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอ่ะไปลุยมันจะ เจอแล้วเมื่อวานก็อะไรวันนี้ก็มานี่อีกแล้วโอ้โหเมื่อวานก็แมววันนี้ไก่สุดยอดเลยเอ้ยเอ็งไหวมั้ยนั่นน่ะเอ็งตายมา พี่ไม่รับผิดชอบนะเว้ยเว้ย
ไหวไหม
ไหวนะเออเอ็งไหวแต่พี่ยังไม่ไหวแล้วเนี่ยเอ้ยมาดิมาดิไก่โง่หมดแล้วเหรอ
เว้ย
อะไรวะเนี่ยคือตื่นมาก็เจอไก่แล้วไอ้เมื่อกี้มันไม่เจอกันเหรอเนี่ยไอ้บอยมาแมวหวานเนี่ย มาไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ขึ้นมา ทางโรงเรียนไม่ใช่โรงเรียนนี้แน่นอนเพราะเองไม่ได้อยู่แถวนี้ น่าจะไปทางเมืองนอก โอเคทางนี้แหละน่าจะต่างจังหวัด โอ้โห ทางก็เนาะ เอ้ยทำไมมันไปอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรวะนั่นน่ะ เอ็งเห็นเหมือนพี่ไหม เฮ้ย
เห็น
โอ้โหกะจะไปส่งด้วยรถไอ้นี่ไม่ส่งด้วยเรือนี่เจออะไรวะเนี่ยกะจะส่งด้วยเจ็ตสกี
โอ้
เอ็งไหวไหมอะ
อย่างเงี้ยนะ
ไม่รู้ไอ้พี่ฉายเดี่ยวเองมา มาดิมาดิโหนะก่อเออเอาดิเอาดิมา มา โอ้ยไก่มันโหดจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฉายเดี่ยวเองก็ได้นะน้องถ้าน้องไม่ไหวอะนะ
ได้หมด เลย
นี่มันไก่ 1,000 บาทแล้วเนี่ย ตัวโรบอทด้วย มาเป็นหุ่นยนต์เลยนะไอ้น้อง คิดว่ากลัวเหรอวันนี้ มาซีมาซี เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอน้องก็ไม่ได้อะไรหรอกมาดิ มาสิ มา
จับถอน
มันจะถอนขนได้เงินเป็นไก่โรบอท อย่าให้มันตกน้ำอย่าให้มันตกน้ำมันจะได้เปรียบ อย่าพี่ตีขึ้นไปไม่ต้องตีมานะ วู้
จะ
โอ้ยทำไมเราฉายเดี่ยวแล้วมันเหนื่อยขนาดนี้วันนี้ไม่มีบอยเลย มา ขึ้นมาดีกว่าทางนี้ไม่น่า
เหนื่อยเลย
work พี่หิวว่าพี่ขอไปไปเอาชานมร้านพี่ก่อนนะ อย่าไปกินน้ำอ่ะ โอเคเอ็งจะเอาอะไรไหม
อ๋อผมเอาชานมก็ได้พี่
ชานมน่าจะหมดนะตอนนี้พี่ว่าจะกินสตรอเบอรี่อ่ะ ลงมา อะไรเนี่ย หยุดวัดอุณหภูมิโอ้มันปิดหมดแล้วล่ะ แป๊บหนึ่งนะเอ็งรอหน้าร้านเลยเดี๋ยวพี่ไปเปิดร้านก่อน
โอเคโอเค
โอ้ย อ่ะมานี่มานี่มานี่ มันมียาชาเย็นกับสตรอเบอรี่แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็ชาเขียวเองเอาอะไรอ่ะ มีเขียวโซดาด้วย
เอาชาเขียวแล้วกัน
ชาเขียวเหรอ ชาเขียวอ่ะ ไปไปไปฟรีฟรีฟรีถือว่าเป็นเด็กฝึกงาน โอ้ยเอาสตรอเบอรี่
ไม่มีตังค์
อร่อยดี โอเค พร้อมแล้ว
โอเค
โอเคไม่น่ามีอะไรแล้วแหละไปไปไป กลับบ้านกลับบ้านพี่จะได้กลับมานอนต่อด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเขียนบทต่อ พรุ่งนี้เอ็งอย่าลืมมาด้วยนะฝากบอกบอยด้วย
ได้ได้
แต่พี่ว่ามันน่าจะมีไก่อีกตัวแหละ พี่คิดไว้นะเพราะว่ารอบที่แล้วเมื่อกี้พี่รอบเมื่อวานก่อนพี่เจอแมวเว้ยแล้วทีเนี้ยคือมันมีแมวทั้ง3ประเภทแบบ1 บาท 1,000 บาท 1 ล้านบาทพี่ว่าต้องมีไก่1 ล้านบาทเนี่ยแหละเราต้องมาหาแถวนี้ เองมาหากับพี่ตรงนี้มา ถ้าอยากช่วยกันหานะเองไปด้านขวาพี่ไปด้านซ้ายเองโอเค
โอเค
ไปต้องขึ้นข้างบนนะเดี๋ยวอยู่แค่ตรงนี้ก่อน ไม่มีอะไรแฮะ ตรงนู้นเองเจออะไรไหมของพี่ไม่มีเลยว่ะ ลองดูซิลองดูซิ เจอก็เจอกันอยู่ดี มาบันไดบันได ขึ้นมาบันได
ด้านไป
ใช่แล้วน้อง บันไดบันไดขึ้นมาเองเป็นเด็กฝึกงานเองต้องไอ้นี่นะเว้ยเองต้องแบบว่ามีความกระฉับกระเฉงหน่อยไอ้บอยมันรับมายังไงวะเนี่ย เองเป็นน้องไอ้บอยไม่ใช่เหรอไอ้ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น พี่จัดการฝั่งนี้
โอเค
ห้องน้ำไม่น่ามี เอ้ยทำไมมันไม่มีว่ามันรู้สึกแปลกๆนะเองว่าไหม
น่าจะใช่พี่ รอบนั้นพี่ก็เจอหลายตัวนี่
ใช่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  งั้นเราเหลือที่เดียวแล้วแหละสไปเอ้ย มาตามพี่มามันจะเหลืออยู่ที่หนึ่งอ่ะเป็นที่สนามบิน พี่จำได้ มันคือสนามบิน มาขึ้นมา
ไปเลยพี่
โอ้ยพี่รู้สึกง่วงเหลือเกินนะ
พร้อม
เองปลุกพี่ผิดเวลาแล้ว โอ้ยรถพี่ก็จะพังว่ะ ดูเสียงรถพี่ดิเนี่ยมีรอยร้าวด้วยนะไอ้บอยเอาไปขับเนี่ยแม่งเอ้ยรอบที่แล้วชนกับดินเนี่ยกว่าจะขับออกมาได้
น่าจะซิ่งได้
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
อุ้ยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว ทีมระวัง
อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอะชิก้า อุ้ยตีแรงมากเองมาช่วยพี่หน่อยไม่ต้องก็ได้อีพี่ฉายเดียวเอง
ลงไป
พี่อยากลองดูพี่ฉายเดียวพี่จะรอดไหม ยังค่อย support พี่อย่างเดียวก็พอนะน้องน้องบ่าว ดูสิมาไม่มีไอ้บอยก็สู้ได้วะไม่มีหวานก็สู้ได้ไม่มีไม้ก็สู้ได้มาดี มาดีมาดีน้อง โหดเหรอโหดเหรอ คิดว่า คิดว่ากลัวเหรอฮะ มาดีมาดีเคิร์ฟมาดีเคิร์ฟไม่ขนามือหรอก มาเซ่ มาตีมันเลยเอาอีกเอาดีเอาดี
ตาย ถึกมากถึกมาก
ใช่มันถึกมากมันถึกมากเมื่อก่อนมันแบบมันมีให้แบบว่าเปิดเลื่อนนะรอบนี้มันไม่มีว่ะพี่งงนะ อุ้ย
ว่าเอาไปย่างน่าจะอร่อยนะพี่
แต่พี่ไม่อยากกินเนี่ยดิมันเป็นแบบไก่หลอนนะไก่ผีนะ ใครจะไปกล้ากินวะอุ้ยอุ้ยมันตีแรงมากตีแรงมาก
พี่ อร่อย
โอ้โหตีแรงมากบอกเลย
เอามัน
แน่นอนพี่เอาอยู่แล้วน้อง นี่ไง เดี๋ยวมันก็ตายแล้วน้องเองต้องทนรอหน่อยนะ มันประมาณ3 เท่าของตัว 1,000 บาทอ่ะ อุ้ย พี่ไหวอยู่แล้วอย่าตีโดนพี่ก็พอไอ้น้องบ่าวตีโดนพี่พี่หักเงินเดือนนะ
เคพี่จะ
ตีโดนพี่พี่หักเงินเดือนนะไม่รู้แหละ
ยิงมา ดีอยู่
พี่ combo อ่ะพี่ combo อ่ะ นี่อ่ะ combo นะ นี่ไง
ไป
มาดีก็มาดีอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะน้องมาสิ อุ้ยโอ้โห มาดิโอ้โหตัวมันใหญ่มากทุกคนโอ้โห ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้ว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 
เอามา
ไม่ไหวแล้ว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 มาดิครับ ก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ
หัวร้อน ตัวแดงแจ๋เลย
พี่รู้สึกพี่เหนื่อยแล้วนะกับการต่อสู้เนี่ย เอาชาเย็นมาแค่อันเดียวเองนะ เอ้ยเอ้ย อย่าให้มันตกน้ำก็พอน้องเบา เอ้ย
มากเลยพี่
เอ้ย ใช่ใช่ใช่ถึกจริงถึกจริง
ก็ถึก
โอ้โห เมื่อไหร่เองจะตายวะเนี่ยเอ้ย
โอ้ยตายแล้วเรียบร้อย
โอ้โหพูดปุ๊บตายปั๊บเลยว่ะน้อง เฮ้ย
ร้อย
เองเจ็บตรงไหนไหม
ไม่มี
มีเอ้ยเองมีแผลตรงแขนนี่ ตายแล้ว อย่าไปบอกแม่นะเว้ย
เลือดออก
ไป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 กลับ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 อย่าพาไปส่งบ้าน แต่ไม่พี่ไม่แน่ใจรถพี่จะอยู่ไปอยู่ส่งถึงหรือเปล่าอาจจะพังก่อนก็ได้ ไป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 
ใหม่เราจังหวัด
อ้าวกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย รถก็จอดตรงนั้นมานี่มานี่ตามมานี่ตามมานี่ มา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  ตามมาตามมาตามมา เมื่อกี้พี่ฝันแบบกำลังฝันดีเลยฝันว่าเปิดลัคกี้บ็อกกับพี่ขวัญพี่เอ็ม ตามมาตามมา แต่มันเคยเป็นเรื่องจริงนะมันผ่านมานานแล้วนะแต่พออยู่ๆก็มาฝันวะเอามามาขึ้นมา
จำเดิมพี่
อะไรนะ
จำที่ย้อนมา
ทางนี้ใช่ไหม ใช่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 โอเคเฮ้ยเฮ้ยตกน้ำเฮ้ยเฮ้ย